นี่ไงล่ะไม่ต้องถามผมแล้วว่าเอ๊ะนี่1หรือ2ไม่ใช่ครับมองไปก็รู้แล้วว่าหน้าตาแบบนี้คือบ้านแฝด ชินแล้วครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเจวิลล่าหน้าตาก็เป็นแบบนี้ตอนนี้เจ้าของบ้านเขาอยู่ไหนแล้วไป ฮัลโหลสวัสดีครับ
อ้าวคุณแอนดี้สวัสดีคะ
สวัสดีครับคุณน้อยน่า
ค่ะเป็นไงบ้างคะเดินทางมา
สบาย ดีมากๆเดินทางสะดวกสบายมาก3 นาที
ใกล้มอเตอร์เวย์แค่3 นาที
จากมอเตอร์เวย์ ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขับเข้ามาเสร็จปุ๊บต้องบอกว่าพื้นที่ area ในโครงการนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
เรามีพื้นที่ทั้งหมด73ไร่เลยค่ะคุณแอนดี้
73 ไร่นี่คือ1โครงการเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะในหนึ่งโครงการเราแต่เรามีหลาย Product ค่ะคุณแอนดี้นี่ก็คือหนึ่งใน Product ที่เรามี
ผมว่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้คุณน้อยหนาเนี่ยอธิบายดีกว่าว่าเจวิลล่าของเรานี่คืออะไร
ก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนว่าพื้นที่ที่โครงการเราเนี่ยเรามีทั้งหมด 73 ไร่นะคะ
อืม
เรามี Product แบบ Mixed Use มีทั้งหมด 3 Product
อืม
นะคะ Product แรกของเราเนี่ยก็คือจะเป็น J Town นะคะ
โอเค
J Town จะเป็น Townhouse ส่วน Product ที่ 2 ของเรานะคะจะเป็น Product ที่คุณแอนดี้ยืนอยู่ตรงนี้
บ้านแฝด
ใช่แล้วเราก็มีอาคารพาณิชย์อยู่โซนด้านหน้านะคะเป็นไว้สำหรับค้าขายนะคะทำธุรกิจส่วนตัวได้สบายเลย
ถูกต้อง ครับ คราวนี้ต้องถามต่อนะคุณผู้ชมนะว่าด้วย3ประเภทนี้พอมาอยู่รวมกันแล้วอะมันจะแออัดไหมอ่ะ
ไม่เลยเราเน้น Product แบบ Mixed Use นะคะในพื้นที่ที่ถึง
ครับ
73 ไร่
อ่าฮะ
73 ไร่ตรงนี้เนี่ยเรายังมี Clubhouse นะคะมีทั้ง Clubhouse Fitness ให้สำหรับลูกบ้านที่อยู่ที่โครงการนะคะ
ครับ อืม
ได้เข้ามาใช้บริการได้
อืม
แล้วก็เราเน้นพื้นที่สีเขียว
ครับ
ให้มากที่สุดด้วยเพื่อให้เวลาเข้ามาอยู่รวมกันแล้วเนี่ยจะได้ไม่แออัดค่ะ
ดีมากเลยทีเดียวอย่างนี้เดี๋ยวเรามารู้จักเจวิลล่ากันหน่อยดีกว่าอ่ะขออนุญาตครับ
ยินดีค่ะเจวิลล่าของที่โครงการเรานี่นะคะเรามีขนาด
อืม
4 ห้องนอนนะคะ 3 ห้องน้ำนะคะ
อืม
พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยอยู่ที่ 131 ตารางเมตร
นั่นบ้านเดี่ยวเลยนะ
อารมณ์บ้านเดี่ยวเลยค่ะคุณแอนดี้
โอ้โหใหญ่มากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ก็ตกราวๆประมาณสัก 28 ตารางวา
28 ตารางวา ใช่ค่ะแล้วก็เรามีหน้ากว้างนะคะให้ถึง
อืม
7.5 เมตรเลยสำหรับด้านหน้าบ้านนะคะจอดรถได้ถึง
ใช่
2 คันเลยค่ะคุณแอนดี้
ถูกต้องเลยเมื่อกี้เดินเข้ามาเนี่ยนะโอ้โหใหญ่มากคุณผู้ชมครับแล้วก็สามารถเนี่ยจัดสวนปลูกต้นไม้ได้สบายมากเลย
ใช่ค่ะ
นะครับผมแล้วก็เข้ามาก็ร่มเย็นมาก
ค่ะ ค่ะ
เปิดประตูมาอันนี้ หน้าต่างหรือประตูนี้ให้อย่างนี้เลยป่ะ
แบบนี้เลยค่ะ เป็นประตูที่เน้นนะคะ เน้นให้มองออกไปด้านนอกนะคะให้ได้รับวิวด้านนอกนะคะให้ชมวิวทิวทัศน์ได้
โอเค โอเค ได้เลย
สบายตาเลย นอกเหนือจากประตูด้านหน้าตรงนี้แล้วนะคะคุณแอนดี้เรามาดูตรงนี้กันนะคะ
ครับ โอเค
ด้านข้างตรงนี้นะคะ เรายังมีประตูด้านข้างของบ้านนะคะ เพื่อให้สามารถเปิดออกไปแล้วชมสวนได้
อ่าฮะ
เพราะว่าเราจัดสวนให้ฟรีแบบนี้เลยค่ะ
นี่ ให้อย่างนี้เลยคุณผู้ชมครับดูสิครับเนี่ย
แบบนี้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
และพื้นที่ด้านข้างนี่ก็ใหญ่พอสมควรเลยคุณผู้ชมครับอุ้ยปลูกต้นไม้กันมันเลยอะ <laughs> เสร็จปุ๊บเมื่อกี้เรามาส่วนที่ผ่านมาก็คือเป็นส่วนของ living room
ใช่ค่ะ
อันนี้ตัดมาก็เป็นโต๊ะอาหารละ
ใช่ค่ะ
นี่
ค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของโต๊ะทานข้าวนะคะ
โอเคก็เพียงพอเนาะผมว่าเพิ่มมากกว่านี้ยังได้เลยคนที่มารับประทานอาหารกับเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็อยากจะเชิญคุณแอนดี้มาดูด้านหลังนะคะด้านหลังบ้านตรงนี้นะคะ
เนี่ยชอบมาก
เราดีไซน์ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ในกรณีที่เป็นลานซักล้าง แล้วเราต้องการที่อยากจะต่อเติมเพิ่มเติม
อ่าฮะ
นะคะ เป็นในลักษณะของรูปแบบครัวไทยนะคะหรืออาจจะมีมุมที่เป็นมุมธรรมชาติเพิ่มเติม
ครับ
ก็จะเป็นในส่วนของการจัดสวนในลักษณะแบบนี้ให้
โอเค
มาถึงห้องแรกของเรานะคะคุณแอนดี้ห้องแรกตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะคะ
ครับ ครับ
ห้องนอนชั้นล่างตรงนี้นะคะ เราสามารถทำเป็นห้องทำงานเล็กๆก็ได้ค่ะ หรือถ้าเรามีผู้สูงอายุอยู่นะคะเราก็สามารถทำห้องนอนเนี้ยให้สำหรับผู้สูงอายุได้พักได้เลย
ครับ
ค่ะ
วิเก๋ไก๋มากอะคุณผู้ชมไปขึ้นดูชั้น2กันดีกว่า
ค่ะ เชิญค่ะ
มาเลยครับ
ค่ะ คุณแอนดี้เดี๋ยวนะคะ ก่อนขึ้นนะคะ บันไดทางขึ้นเราก็ไม่ธรรมดานะคะ ตรงนี้เราสามารถดีไซน์บันไดทางขึ้นให้มีประโยชน์พื้นที่ใช้สอย
อือฮึ
ไว้ใช้สำหรับเก็บของได้ด้วยนะคะ เรามีให้ถึง 3 ชั้นเลยนะคะ ในส่วนของบันไดทางขึ้นตรงนี้ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย คุ้มค่าเลยทีเดียว
ค่ะ
โอเคเยี่ยม
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ ห้องนอนนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอน Master Bedroom เราเลยนะคะ เรามี Floor Ceiling สูงให้ถึง 3 เมตรเลย นอกเหนือจาก Floor Ceiling สูงให้ถึง 3 เมตรแล้วเนี่ยยังสามารถวางเตียง
ครับ
King Size ได้สบายๆนะคะ
โอ้ my god
ค่ะ แล้วก็มุมทีวีดูตรงนี้ได้สบายๆเลย
มันใช่เลยนะ
ค่ะ
proportion ทุกอย่างฮะเขาเรียกว่าการแบ่ง layout นี่ได้เลยพอดีเลยนะแล้วก็หน้าต่างบานใหญ่ตรงนี้มุมบรรยากาศตรงนี้คุณจะแต่งอะไรก็ได้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่นี่คือใส่กระจกเข้าไปก็ทำให้ดูห้องนี้กว้างขึ้นอีก
ใช่ค่ะ
นะครับ
นอกเหนือจาก เตียง King Size แล้วนะคะ ความสูงของโถงเพดานแล้วเนี่ยอยากนำเสนอในส่วนตรงนี้ให้คุณแอนดี้ได้ดูนะคะ
ครับ มี walk-in closet ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เรามี walk-in closet ให้ตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างแบบนี้ได้เลยนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้นี่ปิดได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ดูสิ
แยกสัดส่วนได้เลยนะคะ
โอ้เลิศมาก
แต่งหน้าตอนกลางวันก็สามารถแต่งได้ไม่ผิดเพี้ยนเลย เพราะว่า
อ่าฮะ
เรามีกระจกเขียวตัดแสง แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ตรงนี้ให้
อ่า
take view ด้านนอกอีกเช่นกัน นอกเหนือจากตรงนี้แล้วนะคะ walk in closet แล้วเนี่ยเรายังมีห้องน้ำในตัวให้ด้วยค่ะคุณแอนดี้
อ่านี่เลย
ค่ะ เชิญดูได้เลยค่ะ
โอเคครับผมเยี่ยม
เห็นไหมคะคุณแอนดี้ นอกเหนือจากห้องนอนใหญ่แล้วเนี่ยเรายังมีห้องนอนอีก
อืม
2 ห้องนอนนะคะตรงนี้จะเป็นห้องน้ำสำหรับ
ครับ อันนี้อ๋อนึกว่าห้องนอน
อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะสำหรับห้องนอนอีก
<laughs> ครับ
2 ห้องนอนของเรา
ใช้เวลาในการเดินดูบ้านเจวิลล่าเนี่ยแป๊บเดียวจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
คือมันเพลินอะคืออะไรที่มีความสุขมักจะไปเร็วนะเวลาเนี่ย
ใช่ค่ะคุณแอนดี้
นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราให้คุณน้อยหนาเนี่ยช่วยสรุปหน่อยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ว่าบ้านของเราเนี่ยที่เป็นบ้านแฝดแต่ได้อารมณ์บ้านเดี่ยวเนี่ยเขาเป็นยังไง
โครงการเรานะคะเราจะใช้ Production ในลักษณะที่เป็นแบบ 4B นะคะ 4B ของเราในที่นี้นะคะก็คือ
โอเค
Best Location
อ่าฮะ
นะคะ 4 แรกของเรานะคะ Best Location ก็คือว่าเราจะอยู่ภายใต้ถนน 314 นะคะ
อือฮึ
เดินทางสะดวกมากนะคะ จากเส้น 314 เนี่ยไปมอเตอร์เวย์เนี่ยแค่ 3 นาทีถึงแล้ว
อ๋อโอเคนั่น 1B
ค่ะ 1B ใช่ค่ะ B ที่
โอเค
2 ของเราก็คือ Best Living นะคะ เรามี
อืม
Product แบบ Mixed Use นะคะ ก็คือเรามีทั้งหมด
ครับ
3 แบบให้เลือกนะคะ ก็คือจะเป็น
อืม
J Town นะคะ
ครับ
J Villa นะคะ
อืม
แล้วก็ J Bit
โอเค
นะคะ Best ที่ 3 Best ถัดไปก็คือจะเป็น Best Image นะคะตรงนี้เราเน้นในส่วนของJ
อือฮึ
Intelligent Design นะคะ
ครับ
ก็คือจะเป็นการดีไซน์ให้ประหยัดพลังงาน
อ่า
นะคะ Best สุดท้ายของเราเนี่ยน่าจะเป็น Best ที่คุณแอนดี้น่าจะชอบที่สุด ก็คือจะเป็นในส่วนของ Best Price
เออมาถึงแล้วมาถึงแล้วแต่เดี๋ยวก่อนพอไปถึง
ค่ะ
best price เนี่ยนะผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่เคยมาเนี่ยนะต้องรีบมาดูนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยนะคือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงแม้จะมี203ยูนิตก็ตามเถอะสำหรับบ้านแฝดเนี่ยนะที่มีอารมณ์บ้านเดี่ยวเนี่ยแต่ผมบอกแล้วต้องหมดเร็วแน่นอนอะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ หมดเร็วค่ะ
เพราะบ้านตัวอย่างนี่มันทำให้น่าซื้อมาก
ค่ะ
ตอนนี้สร้างเป็นไงแล้ว
ขออธิบายย้อนกลับไปนิดนึงว่าเรามี J Town J Town เนี่ยจะเป็น
อืม
Townhouse นะคะ
โอเค
Townhouse เราตอนนี้เราขายโอนไปได้มูลค่ากว่าเกือบ 400 ล้านแล้ว ค่ะ เรามีแค่ 324 ยูนิตนะคะ ค่ะเราใกล้หมดแล้วนะคะ เริ่มต้นของ J-Town เราเนี่ยแค่ 1.59 ล้านบาท
โอ้โหราคาแบบแตะต้องได้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะถัดมานะคะจะเป็น เจ วิลล่าที่คุณแอนดี้กำลังนั่งอยู่ตรงนี้
นี่แหละ อ่าฮะ
เราจะเริ่มโอนอยู่เดือนนี้แล้วค่ะ
เริ่มโอนนี่หมายว่าสร้างยัง
สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ 100% แล้วเหรอ
100%เลยค่ะ
ไอ้ย่าคุณผู้ชม
ใช่ แล้วก็กู้ได้ 100%ด้วยค่ะคุณแอนดี้
ปัจจะ
ค่ะ
ราคา
ราคาจับต้องได้เช่นกันอยู่ที่ 2.49 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ
2.49 ล้านบาทโอ้
และยังไม่หมดนะคะคุณแอนดี้
อ่าฮะ
ไหนๆจะบอกแล้วก็อธิบายให้หมดเลยแล้วกันเนาะ
จัดมาเลยครับ
โอเค สุดท้ายของเรานะคะก็คือจะเป็น JBIC นะคะอาคารพาณิชย์ด้านหน้าเรา
โอเค อ๋อด้านหน้านี้โอเค
ด้านหน้าเลยค่ะ 20 ตารางวานะคะ โซนด้านหน้าติดถนนใหญ่เลย ราคาแค่ 3.99 ล้านบาท
กี่ชั้นนะกี่ฟลอร์
3 ชั้นค่ะ
3 ฟลอร์โอ
3 ชั้นค่ะ เหมาะสำหรับทำการค้าได้สบายๆเลยค่ะคุณแอนดี้
้ นี่ผมบอกเลยนะว่าเขาไม่ได้ตั้งราคาที่สูงมากเลยนะคือเข้ามาเนี่ยนะคุณสามารถที่แบบ คืออะไรที่คุณจินตนาการไว้คุณสามารถเสกให้เป็นจริงได้
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าคุณมาอยู่ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รีบมาดูแล้วกันคราวนี้ถึงเวลากับโปรโมชั่น
ค่ะ โปรโมชั่นยินดีเลยค่ะคุณแอนดี้นะคะ
อ่ะฮะ ครับ
โปรโมชั่นเรามีฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้ณวันโอนเลยค่ะ
โปรโมชั่นมีหลากหลายแล้วแต่คุณอยากได้แบบไหนเดินเข้ามาจองกันเอง
ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะ
โอเค
คุณแอนดี้คะสำหรับรายการ
ครับ
Home Buyers Guide นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ
ครับ
ให้สำหรับรายการเลยนะคะ ใครที่ดูรายการนี้แล้วมาที่โครงการบอกว่าดูรายการนี้นะคะ
อ่าฮะ
ได้รับโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มเติมจากเดิมอีกนะคะ ได้ในส่วนของแอร์เพิ่มเติมอีกทุกห้องนอนจำนวน 3 เครื่องเลยค่ะ
เย
พ้ร้อมติดตั้งเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ นี่ผมช่วยคุณแล้วนะ
ค่ะ
<laughs> นะครับโอ้ก็
ใช่ค่ะ
save cost ไปเยอะ
ใช่ค่ะค่ะ
นะครับยังไงก็ต้องรีบมาดูกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
เอาแหละวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ขอแนะนำเลยนะฮะนี่ก็คือเจวิลล่าบางประกงบ้านโพนั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งได้คุณน้อยหนามาช่วย present และพาเรามาดูบ้านสวยงามต้องขอบคุณคุณน้อยหนา
ค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณแอนดี้
ครับ
อย่าพึ่งค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ ไหนๆคุณแอนดี้ก็มาแล้วนะคะ คุณแอนดี้ชอบฟิตเนสใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
ชอบว่ายน้ำเนาะ ค่ะเรายังมีอีกหนึ่งโครงการที่ภูมิใจจะนำเสนอ
ชอบมาก
ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเวสเกตเลยค่ะ
โอ้อยู่ในเมืองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ อยู่ในเมืองเลยค่ะ
อ๋อ
เรากลับไปกรุงเทพนิดนึง
โอเค
นะคะ เดี๋ยวจะพาคุณแอนดี้ไปชมนะคะพร้อมไหมคะ
โอเค พร้อมสิครับ
ค่ะ พร้อมงั้นเดี๋ยวเราพายเรือไปกันเลยค่ะ
เอ้าโอเคไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ
อะไรยังไง